คำเตือนวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมเป็นอย่างยิ่ง
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนะฮะในช่อง Win Win Channel วี สามร้อย นะครับทุกคน อ่ะวันนี้ผมก็ว่าจะมาลองจัด เกมโจรสลัดนะครับในค่าย พี จี นะครับ ซึ่งผมไปเล่นค่ายโจ๊กเกอร์มา ไม่ไม่ไม่ค่อยเจออะไรนะครับทุกคนก็เลยลองย้ายมาค่าย พี จี ดูนะ เพราะว่าคลิปก่อนผมก็ไปเล่นค่าย พี จี มาก็จัดเกมมังกรมาก็แตกโหดบ้าบอคอแตกเลยนะครับ <laughs> ซึ่งพักหลังในโจ๊กเกอร์ก็เริ่มไม่ค่อยแตกนะฮะอ่ะวันนี้ลองมาดูดิเพราะว่าผมมีทุนมาพันหนึ่งเพราะก่อนหน้านี้ผมก็เคยเล่นไปแล้วนะเกมนี้ผม แต่ก็ยังงงงมึนๆอยู่กับมันอยู่หน่อยนึง ลอง ถ้าลองกดดูก่อนนี่คือ bet ต่ำสุดนะครับ คือซื้อ free spin ใช่ไหม ถ้าแบบนี้ เดี๋ยวนะห้าร้อย ปิด ปิด ปิดให้หมดก่อน เดี๋ยวดูขึ้น ร้อยหนึ่งเมื่อกี้ร้อยหนึ่งบอกต่ำสุด ไม่ใช่มั้งเดี๋ยวลองร้อยหนึ่ง ถูกปะ เฮ้ยอะไรวะ ลองทีดิ ฮะ จริงๆ ไม่ใช่ฮะทุกคนเดี๋ยว <laughs> โทษทีโทษทีมันต้องเปิดปะ อ๋อใช่ครับลืมไปมันต้องเปิด มันต้องเปิดถึงจะเป็นซื้อ free spin โอ้โหผมกด bet ร้อยไปตั้งสี่รอบครับทุกคน <laughs> โอ้โหอะไรครับเนี่ยลองดู วัดเลยแล้วกันหกร้อยก็คือเท่ากับ ซื้อหกปะ หกบาทอะไรประมาณนี้เอาเลือกแปด free spin แล้วกันนะครับทุกคน งงเลยเมื่อกี้กด bet ร้อยไปฟรีๆเลยฮะ <laughs> อะไรวะ ก็คือเกมนี้ที่ที่ผมเข้ามาเล่นน่ะแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะก็เลยจำไม่ได้นะก็คือไอ้ตัว Y ได้ Y มาก็คือจะเป็น เขาเรียกอะไรฮะ ได้ feature ข้างล่างนี้นะครับทุกคนก็คือได้ Y เพิ่มหรือไม่ก็ได้ free spin เพิ่มนะครับ เห็นไหมก็คือได้อีกสาม free spin แล้วก็จะได้อีก Y หนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่า Y มาอีกตัวหนึ่งมันก็จะได้เพิ่มอีกห้า free spin ใช่ปะ ประมาณนี้ครับ น่าจะใช่นะ <laughs> อะไรครับเนี่ยซื้อไปหกร้อย สงสัยจะกลือเรือเรือเรือแบบนี้ ได้เลยวะ โอ้ร้อยยี่ ร้อยยี่พี่ว่าไง อุ้ยได้ตัวคูณเว้ย สองร้อยสี่สิบเจ็ด มาอยู่นะ เนี่ยวายมันมีตัวคูณให้อ่ะได้อีกแล้ว เอาดิ ได้อยู่เกือบเท่าทุนแล้ว ก็วายมาอย่างเงี้ยผมว่าโอกาสแตกสูงนะ เพราะว่าวายเรียงกัน เรียงกันดีแล้วก็มีตัวคูณให้ด้วยนะฮะ เนี่ย เข้าอย่างนี้ก็สวยดิ แต่ได้ตัวไม่หนักสักเท่าไหร่ ตาสุดท้ายถือว่ามีกำไรนะครับ ซื้อไปหกร้อย ได้แยะ ได้อีกร้อยเจ็ดสิบเก้า โอ้ถ้าเป็นพันเนี่ย กลับมาเหมือนเดิมครับทุกคน ไอ้ที่เบ็ดร้อยไปฟรีครับ <laughs> กลับมาที่เดิมนะครับ เมื่อกี้งงๆไปหน่อยนะครับทุกคน ยังมึนๆอยู่ ลองวัดไปเลย ซื้อไปพันหนึ่งเลยดีกว่า นะฮะ ลองดูดิ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็ขอเลือกไอ้ วายคงที่นะครับ ต้องเป็นแปด free spin เท่านั้น เพราะว่าผมเคยเล่นแล้วไปเลือกไอ้วายที่มันไม่คงที่ มันวายมันหายครับ อุ้ยรอบนี้วายมาสี่ตัวติดเลยครับ ได้มาถึงสาม free spin เลยเนี่ย มีโอกาสที่จะเต็มสูงครับทุกคน มีโอกาสที่จะบวกอีกห้า free spin เออ สวยอยู่ สวยอยู่ แบบนี้ โอ้โห อย่าเพิ่งรวมกันดิ ขอกระจายกระจายหน่อย เออ แบบนี้นะ เออ นี่ไง รางวัลก็ตัวเมกะสี่ร้อย พูดจะได้เยอะกว่านี้ เนี่ย รวมกันอีกแยะ รักกันเหลือเกิน ตัววาย ขออีกไวตัวนะ ลง ลงมาหน่อย เฮ้ย ซื้อไปพันหนึ่งได้มาแปดร้อยก็ เฮ้ย มาครับทุกคน วายมา สวย เก้าร้อย มาดิ เฮ้ย มา กำไรมาแล้ว วายตั้งสี่ห้าตัว มันต้องมีอะไรมั่งแหละ ใช่ไหม มันต้องมีอะไรมั่งแหละ ชุดนี้เป็นไง ดาบ เออ ได้ดาบ เท่าไหร่ เก้าร้อย เย็ดเป็ด <laughs> ก็ยังดีครับทุกคน คือมา สองพันแปดร้อย แล้ว ได้เรื่อยๆนะครับ ถึงว่ามันจะแตกแบบไม่โป๊ะปะโป๊ะปะแบบปังเดียวดอกเดียวมันไม่ใช่นะ คือว่าเกมมันไหลเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ไหลเรื่อยๆ คือถ้ามันเข้าวายมาได้ขนาดนี้ก็โอกาสที่ว่า จะแตกทุกดอกนี่มันก็มีโอกาสสูงมากนะครับ เพราะว่าวายมันเรียงสวย แล้วมีตัวคูณให้ด้วยนะครับ เห็นไหม คือมันได้เรื่อยๆอ่ะ ดูดิ ขึ้นมา สี่พัน แล้วอ่ะ ตาสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้โห กำลังมันเลย <laughs> หมดแล้ว โอ้โห เอาเรื่องว่ะ ซึ่งรอบก่อนที่ผมเคยไปเล่นมัน มันไม่ได้แตกอย่างเงี้ย ผมไปเลือกไอ้วายที่มันไม่คงที่นะฮะ ลองซื้อสัก สามพัน ก่อนดีกว่านะครับ เก็บไว้พันหนึ่ง ถือว่าเป็นทุน <laughs> เป็นทุนที่มานะครับ เลือกเหมือนเดิมนะครับ แปด free spin วายคงที่ ถ้ามันแบบป๊บวายมาสี่ตัวนี่มีโอกาสแตกเลยนะครับ นี่ไงมาแค่สาม สวยอยู่ มาแค่สามก็เอา ดูแล้วมันเข้าทุกรอบเลยนะครับทุกคน เกมโคตรจ่ายอ่ะ วันนี้ เออ วายมาแล้ว สองตัวเลย สวย ดอกนี้ พันสาม ดูดิ แทบจะไม่ขาดทุนเลยนะ แต่ตอนนี้ยังเหลือพันห้าเหลือครึ่งทาง แต่วายมาอย่างเงี้ยผมว่าโอกาสแตกนี่มีสูงมากนะครับ เพราะว่า วายมันมีตัวคูณแล้วก็มันมาหลายตัว เดี๋ยวไอ้ตัวที่มันใส่หมวกมันแยกออกนะ มันจะเยอะเนี่ย มันจะมารวมกันทำไมวะเนี่ย เออ นี่แหละ สิ่งที่ต้องการเนี่ย มันต้องแยกออกอย่างนี้นะ ได้พันห้า อุ้ยแจ่มจันทร์เมืองพิจิตรเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ ถ้าเลี้ยงแบบนี้เต็มเครื่องแน่นอน ว่าไง ดอกนี้ แปดพัน โอ้ย อะไรวะ <laughs> อุ้ย แปดพันเลยเหรอ โหดแท้ดอกนี้ เลี้ยงสวยอีกแล้ว อีก แปดพันไหม อีก สามพันแปด หุ้ย เฮ้ย นี่ผมซื้อแค่ เท่าไหร่ สามพัน เฮ้ย จ่ายอย่างโหด อะไรวะเนี่ย บทมันจะแตก ทุกคนว่ามันมาไหม แบบเนี้ย ผมว่ามีโอกาสสูงนะ ลองวัดดูเลย วัดดูสักทีหนึ่ง ซื้อหมื่นหนึ่งเลย <laughs> จากพันเดียวครับทุกคน ลองมาดูดิมันจะเป็นยังไง ซื้อหมื่นหนึ่งแตกสองสามแสนอะไรประมาณเนี้ย เรื่องเดิมนี่แหละ มา ขอโหดๆ ขอโหดๆ วายมาก่อนเลยอันดับแรก ไม่ต้องอะไรมาก ขอวายก่อน วาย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  <laughs> ไม่มาเลยวาย มาหนึ่งสองสาม โอเค เพิ่มอีกสอง free spin ขออีกสองตัว ขออีกสองตัว สามตัว ได้ห้า free spin ยังไม่เคยได้เลยนะ ไอ้บวกห้า free spin เนี่ย เออ วายมาสองตัวครับทุกคนมา สวย สวยแล้ว งานนี้สวยแล้ว เหลือเจ็ด หก เจ็ด free spin อย่าเพิ่งไปรวมกันดิ เฮ้ย แยกกระจายออกเออ ตัวไม่หนัก ตัวไม่หนัก ได้สองพัน อย่าเกลือนะขอร้องกูซื้อเป็นหมื่นนะเฮ้ย เออกระจายไว้ กระจายไว้ตัวไม่หนักอีกแล้ว เฮ้ยมันจะมีตัวหนักเนาะเพราะวายอยู่หน้าได้สี่พันครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้ดาบตัวหนัก นี่แหละคูณสิบอุ้ยตัวแรกคูณสิบ เท่าไหร่เอ่ย ดอกนี้สองพัน ผมนี่ลุ้นแทบบ้าเลย เออกระจายไว้ นี่แหละ สองพัน ได้ทุนคืนแล้ว ที่เหลือก็กำไรแล้วครับ นี่ดอกนี้เรียงสวยอยู่ สวยอยู่ เก้าพันโอ้โห เอาเว้ย ยังเอา แตกทุกไม้อะครับทุกคนดูดิ นี่อีกดอกหนึ่งแน่นอนเลี้ยงอย่างนี้ เลี้ยงอย่างนี้ ยังไม่อยากกดเลย ไหลไปได้สามสี่พันไหลรัวๆที ปึ๊ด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 ขึ้นมา <laughs> โอ้แตกงี้แตกงี้แตกแล้วแตกแตกแล้วแตก โอ้มาทุกไม้ เกมบ้าเลยวะเนี่ย หมื่นสี่ โอ้โห โอ้โหอือหือสี่หมื่นนะครับทุกคน <laughs> มีแต่อือหือกับโอ้โหดอกนี้สามหมื่นหก เจ็ดเค แตกอะไรมาเนี่ยแตกบ้าแตกบอ นี่ถ้ากับนับทุนนี่ผมมีทุนแค่หลักร้อยเองนะเพราะว่าทีแรกมาพันหนึ่งก็จริงแต่กดทิ้งไปตั้งสี่ร้อยผมไม่ไม่รู้นะจำไม่ได้นะว่ากดตัวไหน <laughs> มีทุนแค่หกร้อยเองนะ โอ้โหเข้าทุกไม้ครับ จะว่าบั๊กมันก็ไม่น่าบั๊กนะถ้าบั๊กมันต้องแตกเป็นแสนนะถ้าซื้อเป็นหมื่นนะใช่ป่ะ นี่ถือว่าเกมมันแจกครับทุกคน ว่าเกมมันโคตรแจกอ่ะ อือหือ เอาไงดีวะเนี่ย ใจจริงๆก็ อ่ะซื้อเลยดีกว่า อีกทีหนึ่งหมื่นห้าสองหมื่นเลยมา สองหมื่นเลย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย คือ อะไรวะ เฮ้ยผมยังไม่ได้เล่น free spin นะ อ๋อถ้าเกิดว่าได้ไอ้ อะไรนะหีบสมบัติ จะได้อย่างนี้เลย อุ้ยได้วายอีกสามตัว อุ้ยขนาดยังไม่ได้เล่นฟรีนะ ได้มาแล้วสองหมื่น เจ็ดเค เฮ้ยมันบั๊กหรือมันมันแจกหรือว่ามันอะไรวะเนี่ย ขอวายอีกดิ ยังไม่มีตัวคูณเลย ขอวายอีกสองตัวพอ ถ้าได้วายสองตัวนี่รู้เรื่องกระเบื้องแตกแน่นอนฮะ มาดิ อะไรไม่รู้ยังงงอยู่เลย แต่ตอนนี้ขอวายก่อน ผมไม่น่ามาครับทุกคน ก็คือมันจ่ายผมตั้งแต่ ชุดแรกแล้วนะครับ ที่ซื้อไปสองหมื่น แล้วก็ได้มาสองหมื่นแบบ มึนๆงงๆในฟรีเกมมันก็เลยไม่น่าแจกครับ นะฮะเท่าที่ดู ไม่น่าจะแจกอะน่าจะได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าอยู่มันก็ได้ตัว scatter ปุ๊บในจอมันมาสองตัวใช่ไหมแล้วก็อยู่ก็ได้มาสองหมื่นน่าจะตัวละหมื่น ถ้าซื้อสองหมื่นตัวละหมื่น น่าจะประมาณนั้นนะครับทุกคน ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะใครเข้าใจก็คอมเมนต์อธิบายผมได้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่า นะฮะลองคอมเมนต์อธิบายผมได้ ผมไม่ใช่ไม่ค่อยใช่สาย พี จี สักเท่าไหร่นะครับนานๆทีจะมาเล่นนะครับทุกคนแล้วดูแล้วเกมไม่น่าจะแจกแล้วนะครับขึ้นมา ครึ่งแสนแล้วนะ <laughs> จากทุนหกร้อยนะครับทุนตีว่าทุนหกร้อยนะเพราะว่า มันมีพันหนึ่งก็จริงแต่ว่ามันกดทิ้งไปสักสี่ร้อยนะฮะ ทุนหลักร้อยนะครับทุกคนขึ้นมาห้าหมื่นถือว่าสุดแล้วนะครับ อ่ะคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดติดตามกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เพียงแค่นี้นะแต่อย่าลืมบอกไปนะครับว่ารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ